สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่กันมาแล้วค่ะในการไลฟ์ให้ความรู้นะคะ วันนี้วันจันทร์ค่ะ มาเจอกับพี่กันนะคะ ช่วงเวลาประมาณเที่ยงครึ่งค่ะ ยี่สิบสี่ วันชอบนอนแหงนหน้าหายใจคืดคาดแหวะนมบ่อยนะคะอ่า ให้คุณแม่นะคะลองลองประเมินเนาะว่าอ่าไม่ได้เกิดจาก overfeeding นะเอออย่างที่บอกบางทีแน่นท้องเนี่ยมีมีหลายท่านเป็นนะคะ คือ ตอนแรกว่าจะไม่หยิบน้องออกมาแล้วอย่างนี้นะคะ น้องโชว์ทุกอาทิตย์เลยค่ะเวลาบางทีบางคนนะลูกอิ่มปุ๊บเขาจะอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะแหงนหน้าออกอย่างนี้ แอนหน้าออกแบบนี้นะคะแหงนหน้าแอนอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราอุ้มชอบมากเลยนะคะ แล้วเขาจะหลับได้ถูกไหมคะ แล้วพุงนี่แอ่งเลยเพราะว่ากินนมเพิ่งอิ่มอย่างเงี้ยก็คือเรื่องของแน่นท้องหรืออิ่มนมมากนะคะวิธีการนะคะแม่อาจจะช่วยให้เขาสบายขึ้นนะคะโดยการจับขาเนี่ยค่ะเดี๋ยวกันเอาคำถามนี้ออกก่อน อ่ะจับขานะคะแล้วก็เอาเข่าชิดท้องค่ะ ช่วยเขานิดนึงก้นก้นต่ำนะคะอย่างนี้ นะคะเขาจะยิ่งนอนสบายขึ้นทีนี้ตุ๊กตามันเห็นไม่ค่อยชัดนะคะอ่า เขาก็จะรู้สึกสบายขึ้นหรือจับคว่ำ นอนคว่ำไปอย่างนี้ค่ะแล้วเข่าเข่าชิดท้องแบบนี้ อย่างนี้นะคะก็จะช่วยได้ถ้าอย่างเงี้ยเขาเขาอยู่ได้ก็โอเคนะคะ น้องหนึ่งมันสิบเอ็ดเดย์ติดเต้าดูทั้งวันติดเต้านอนสิบนาทีตื่นนะคะคุณแม่บีบี เอ่อดูซิว่าคุณแม่น้องได้รับน้ำนมส่วนหน้าส่วนหลังไม่สมดุลหรือเปล่าหรือว่าเอาง่ายๆคือได้รับนมส่วนหน้ามากไปหรือเปล่าทำให้เขากินแล้วไม่อิ่ม ทำให้ต้องดูดบ่อยนะคะคือถ้าแม่แบบนมเยอะคัดตึงตลอดเวลานมไหลเปื้อนเสื้อตลอดเวลาเงี้ยสันนิษฐานได้เลยน้องอาจจะดูดแล้วได้นมส่วนหน้ามากไปนมไม่เกลี้ยงเต้าแม่อาจจะต้องระบายน้ำนมส่วนหน้าออกก่อนสักหนึ่งออนนะคะแล้วก็ให้ลูกดูดให้เกลี้ยงเต้านะคะ กินนมแม่คู่กับนมผงได้ไหมนะคะกินได้ค่ะแยกคนไม่ได้มีปัญหาว่าลูกติดรสชาตินมแม่เนาะก็ให้แยกคนละขวดนะคะดีที่สุดนะคะเพราะสารอาหารบางอย่างในตัวนมแม่จะไม่ถูกทำลายไปนะคะ น้องเจ็ดเดือนทานนมเปรี้ยวได้ไหมนมเปรี้ยวไม่แนะนำเพราะว่านมเปรี้ยวเนี่ยมันมีเรื่องของน้ำตาลด้วยนะคะถ้าสัก สิบเก้าเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนอะไรอย่างนี้ถ้าอยากกินพวกอาหารที่ทำให้เขาอืดง่ายเนี่ยโยเกิร์ตรสธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะพอได้นะคะ อาหารเสริมเพิ่มน้ำนมตอนนี้กินน้ำปีกับน้ำ อะไรเพิ่มน้ำนมคะตอนนี้กินหัวปีกับน้ำขิงหัวปีน้ำขิงฟักทองใบโหระพามะรุม เม็ดขนุนนะคะอาหารประเภทเนื้อสัตว์โปรตีนเนี่ยกินเยอะๆนะคะอินทผลัมนะคะช่วยได้นะคะ ให้นมลูกฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มได้ไหมมีผลอะไรไหมคะ ซิโนฟาร์มก็ฉีดได้แอสตราเซเนกาฉีดได้ซิโนแวคฉีดได้ค่ะตอนนี้ที่ที่เมืองไทยมีเนาะ ไฟเซอร์ก็ฉีดได้ถ้ามานะคะ ช่วยกันฉีดนะคะเพราะว่า อยากเห็น อยากเห็นกลับมาสู่ภาวะปกติเร็วๆนะคะ เฮ้ยหลังกินข้าวจำเป็นต้องกินเบบี้ดอลไหมจะเลิกตอบแล้วพอดีเห็นคำถามนี้ไม่ไม่กินไม่กินคือเบบี้ดอลเนี่ยมันเป็นอ่ะกินได้หลังหนึ่งขวบหนึ่งเดือน ก่อนหนึ่งเดือนไม่ให้กินเด็ดขาดนะคะควรไปหาหมอนะ แต่ว่าไม่ใช่กินเป็นอาจินไม่ใช่กินเป็นกิจวัตรหยอดในนมใส่ในกินหลังกินข้าวทุกมื้ออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ห้ามให้กินเมื่อมีอาการเท่านั้นเมื่อไหร่ที่เราให้ลูกกินเป็นประจำมันมีผลนะคะต่อไปมันจะยิ่งทำให้อาการน้องเนี่ยเป็นมากขึ้นนะคะยาน้ำเบบี้ดอนทำคลิปแล้วนะคะยาน้ำเบบี้ดอนยาไกด์วอเตอร์เนี่ยคือเหมือนกันนะคะไปดูได้นะคะ ขออ่านคำถามยาวๆเนี่ยนิดนึงนะคะแสดงว่าคุณแม่มีความเดือดร้อนมากนะคะ พิมพ์ยาวเลยลูกเคยกินเต้าแล้วเรามาปั๊มอะค่ะแม่สามีหนูบอกว่าเดี๋ยวลูกจะไม่กินเต้าเอานะถ้าปั๊มไม่ออกจะแย่น้องได้คลอดได้ สี่ถึงห้า วันแล้วค่ะตัวนี้เองเจอปัญหาหัวนมแตกไม่ให้ ไม่ไหวเลยลองปั๊มให้น้องกินน้องกินขวดนมได้แต่แม่แฟนบอกว่าถ้าแต่ปั๊มไม่ให้ลูกดูดจะปั๊มไม่ค่อยออกถ้าปั๊มนมไม่ออกลูกติดขวดไม่กินเต้าแล้วจะแย่อยากทราบว่าจริงไหมเพราะหนูเห็นคุณแม่บ้านอื่นเขาปั๊มล้วนทำไมเขามีตลอดคะ คือการกระตุ้นน้ำนมนะคะที่ดีที่สุดก็คือการให้ลูกดูดเต้านมแม่นะคะเมื่อไหร่ที่เราหัวนมแตกนะคะ วิธีการแก้ปัญหาแรกเนี่ยไม่ใช่การหยุดให้ลูกดูดเต้านะคะ วิธีการแรกคือเปลี่ยนท่าดูดนมค่ะ เปลี่ยนท่าดูดนมเคยให้ท่าธรรมดาแบบนี้นะคะก็ ก็เปลี่ยนเป็นท่าฟุตบอลนะคะเปลี่ยนเป็นท่าฟุตบอลก็คือเหน็บด้านข้างนะคะจะช่วยเปลี่ยนทิศทางที่ลูกดูดเต้าตำแหน่งไม่ใช่ทิศทางตำแหน่งที่ปากลูกไปโดนเนี่ยอาการเจ็บหัวนมของเราก็จะได้น้อยลงนะคะอ่ะเสร็จยังไม่พอค่ะ ถ้าปั๊มนมมันจะยิ่งทำให้เราเจ็บมากขึ้นช่วงที่หัวนมแตกให้เราให้ลูกดูดเต้าไปก่อนนะคะแต่ไม่ต้องปั๊มนมนะคะมันจะได้เบาลงเบาแรงนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกการให้ลูกดูดเต้านมในช่วงแรกเป็นการกระตุ้นน้ำนมที่ดีที่สุดแม่สามีของหนูบอกถูกแล้วค่ะอ่านะคะ ให้ลูกดูดเต้าไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพอ เอ่อแผลหายดีแล้วเราก็เริ่ม มาปั๊มนมได้หลังลูกดูดนะคะปกติแล้วเราจะให้ลูกเนี่ยกินขวดหลังจากหนึ่งเดือนไปแล้วลูกจะได้ไม่สับสนหัวนมสามารถดูดเต้านมแม่ได้ดูดขวดได้นะคะการที่ลูกดูดเต้ามันจะทำให้เรารักษาระดับน้ำนมได้ดีกว่าการปั๊มนมอย่างเดียวการที่คุณแม่ท่านอื่นที่เป็นแม่นักปั๊มล้วนนะคะแล้วมีน้ำนมดีเนี่ยมันไม่ได้ได้มาง่ายๆนะมันมากับ ความมีวินัยค่ะอุปกรณ์ที่สำคัญนะคะ การไม่ตกรอบปั๊มการไม่เจอปัญหาท่อน้ำนมตันบ่อยเจอก็แก้ได้เพราะว่าถ้าเกิดท่อน้ำนมตันบ่อยเมื่อไหร่นะคะน้ำนมมันก็จะหดการมีลูกดูดเต้าได้มันประเสริฐที่สุดค่ะมันดีที่สุดนะคะอ่าถ้าถ้าอ่าแม่หัวนมแตกเมื่อกี้บอกการแก้ปัญหาแล้วเนาะก็คือปรับท่า ถ้าไม่ไหวจริงอ่ะถึงจะหยุดให้ดูดนะคะและนะคะถ้าหัวนมแตกคุณแม่จะต้องเอ่อทาครีมทาหัวนมนะคะรักษาต้องรักษานะคะเพราะว่าถ้าไม่รักษาเนี่ยมันจะมันจะเจ็บแล้วมันจะทำให้เกิดปัญหาอื่นตามมานะคะคือยาทาหัวนมเนี่ยต้องเป็นยาทาหัวนมที่ทาแล้วไม่ต้องล้างออกไม่ต้องเช็ดออกนะคะ ทาแล้วหลังลูกดูดพอหรือหลังปั๊มนมเสร็จแล้วนะคะก็เอาลูกกลับมาให้ กินนมต่อได้อีกรอบโดยที่ไม่ต้องล้างออกนะคะมันจะช่วยให้แผลหายเร็วแม่ก็จะได้หายทรมานแล้วก็กลับมาให้ลูกดูดเต้าเร็วที่สุดนะคะโอเคนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสำหรับตอบยาวเลยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ